สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ FR กับอาวุธ Burst ของน้องรีนัวนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ มาดูรายละเอียดตัวละครก่อนนะครับ สำหรับเกาะลูเฟเนียนะครับ ถ้าใคร อัพอาวุธ FR กับ บี ที เขียวนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าเลยนะครับ เพราะว่าตัวเกราะฟ้าเนี่ยจะได้เพิ่ม damage ของตัวน้องรีนัวเนี่ยได้สูงสุดนะครับ ต่อมาก็จะเป็น type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของน้องรีนัวทุกอันนะครับ จะเป็น damage เวทแบบไร้ธาตุหมดเลยนะครับ รวมถึง skill หนึ่งด้วยนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยดูเป็นรูปกายภาพระยะไกลนะครับ แต่ว่าพอเข้าเกมจริงแล้วเนี่ยมันมี buff ของตัวน้องเนี่ยทำให้มันกลายเป็นโจมตีเวทนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ เอ เอฟ นะครับสำหรับ เอ เอฟ เนี่ยผมก็แนะนำเป็น Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Wave สามร้อยสามสิบ นะครับ ส่วน FR Board อันนี้นะครับ ถ้าใคร เจาะ burst เขียวนะครับ ผมก็แนะนำให้อัพเลเวลสามสิบ ไปเลยนะครับ รวมถึงคนที่ limit break อาวุธ FR ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็น sphere แนะนำนะครับสำหรับลูก A เนี่ยแนะนำให้ใส่ของตัวรีนัวเองนะครับ เพราะว่าเข้าเงื่อนไขกับตัวเองที่สุดนะครับ แถมค่าที่ได้เนี่ยก็ได้ทั้งค่า Attack และค่า Max Brave นะครับ ส่วนตัว C นะครับผมก็แนะนำให้เป็นประเภท เวลาเราเติมเลือดเนี่ยแล้วได้ค่าต่างๆ แบบที่ผมใส่แบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวน้องรีนัวเนี่ยจะมีความสามารถของ เอช พี Regen อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นลูก C ประเภทที่เติมเลือดแบบนี้นะครับ จะทำงานตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากใส่แบบอื่นก็ใส่ได้เช่นกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนลูก D ก็เหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบใส่ประเภท โจมตีเป็น Critical Hit หรือว่าโจมตี monster ให้เบรกหรือ monster ที่อยู่ในสถานะเบรกอยู่แล้วนะครับ แล้วได้ค่าต่างๆนะครับ ผมก็ใส่ประมาณนั้นนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมก็ใส่เป็นน้องซิดเน่นะครับ ก็คือได้ค่า Max Brave กับค่า Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตรง sphere เนี่ยก็ไม่ตายตัวนะครับ อยู่ที่ความชอบแต่ละคนเลยนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง สิบ ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ command ตีเลือดเวอร์ชั่นของ buff แองเจโลก่อนนะครับ สำหรับ command ตีเลือดแองเจโลนะครับจะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Max Brave นะครับ หลังจากนั้นจะทำการตี Brave หนึ่งฮิตแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับ แล้วก็จะทำการเด้ง Brave ให้กับฝั่งเราทุกคนจาก เอช พี Damage ที่ทำได้นะครับ ต่อมาเรามาดู command ตี Brave กับตีเลือดเวอร์ชัน Angel Wing นะครับก็คือเวอร์ชันปีกนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากตี Brave ก่อนนะครับสำหรับ command ตี Brave นะครับอย่างแรกเลยจะทำการลดเลือดตัวเองนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการตี Brave สามฮิตนะครับพร้อมกับตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะเติมเกจสกิล อี เอ็กซ์ ให้กับน้องรีนัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็ command ตีเลือดเวอร์ชัน Angel เหมือนเดิมนะครับอย่างแรกเลยนะครับจะทำการลดเลือดตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนการโจมตีนะครับจะทำการตี Brave สี่ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับเป้าหมายหลักเนี่ยจะโดน damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป้าหมายข้างจะโดน damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมตีหนึ่งฮิตนะครับ การตีเลือดหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุด แล้วก็อันสุดท้ายนะครับจะทำการเติมเกจ อี เอ็กซ์ ให้กับตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ skill หนึ่งนะครับ จะทำการตี Brave สี่ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือกนะครับโดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมดสี่ครั้งหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุด หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะทำการเติมเลือดให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับแล้วก็ได้รับ buff A นะครับห้า turn พร้อมกับทำการยกเลิก Special Buff ก็คือ buff ปีกนั่นเองนะครับ ตอนนี้มี buff ปีกอยู่สาม turn นะฮะ พอยิงปุ๊บ ตัว Special Buff ก็หายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff จาก skill หนึ่งก่อนนะฮะ ก็คือ buff แองเจโรอันนี้นะครับ สำหรับ buff A อันนี้นะครับ อย่างแรกเลยจะเพิ่มค่า Attack และเพิ่มค่า Int Brave นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองมีผลของ Brave Regen นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สามนะครับมีผลของ เอช พี Regen นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Attack และเพิ่มค่า Max Brave ให้กับทุกคนนะครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสกิลสองนะครับ จะทำการเด้ง Brave ให้ตัวเองนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave นะครับ แล้วก็ทำการจะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน สาม turn แล้วก็ buff เพิ่มค่า Max Brave กับเพิ่มค่า Attack จำนวน แปด turn นะครับ พร้อมกับยกเลิก buff A นะครับที่เรากดจากสกิลหนึ่งไปนะครับ ตอนนี้ buff A อยู่ท้ายสุดนะครับ ห้า turn นะฮะ พอเรากดปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับว่า buff A จะหายไปนะครับ ต่อมาเรามาดูสกิล อี เอ็กซ์ กันนะครับสำหรับสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยจะมี สองเวอร์ชันนะครับ ก็คือเวอร์ชันของ Angelo นะครับ จะมีวงเล็บและมีชื่อ Angelo อยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันที่เรากางปีกไปแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นเวอร์ชัน Meteor เฉยๆนะครับ จะไม่มี Angelo ต่อท้ายนะครับ ซึ่งความต่างก็มีแค่จุดเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสำหรับสกิล อี เอ็กซ์ นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน สอง ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด หก ครั้งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุด Damage เป็น Damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากที่กดแล้วนะครับ จะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน สาม turn นะครับ แล้วก็ buff เพิ่มค่า Max Brave กับเพิ่มค่า Attack จำนวน แปด turn ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมด Angelo นะครับ แล้วเรากดสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ย เราจะได้รับ buff S นะครับ เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งอันจำนวน สิบสอง turn นะครับ แล้วก็ทำการยกเลิก buff A นะครับ แต่ถ้าเกิดอ่าสกิล อี เอ็กซ์ เนี่ยเป็นอ่าเวอร์ชัน Meteor อยู่แล้วก็จะไม่ได้รับ buff S นะครับ เพราะฉะนั้น buff S เนี่ยจะได้ในโหมดของ Angelo เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ Special Buff กับ Buff กันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มจาก Special Buff กันก่อนเลยนะครับสำหรับ Special Buff นะครับจะเพิ่มค่า Max Brave นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สอง เพิ่มค่า Attack เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สาม เพิ่มค่า Int Brave สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่าพลังป้องกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับความสามารถของ Buff S นะครับ อย่างแรกนะครับ สามารถเด้ง Brave แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ สอง เพิ่มค่า Int Brave เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยค่า Brave ที่เด้ง อ่า ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave นะครับสำหรับสกิล หกสิบห้า นะครับ มีความสามารถให้ตัวเองเท่านั้นนะครับ ค่าแรกนะครับ เพิ่มค่า Int Brave หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าที่ สอง เพิ่มค่า Attack สามสิบเปอร์เซ็นต์ และค่าสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับสกิล แอล ดี นะครับ จะทำการตี Brave หมู่นะครับจำนวน สอง ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด หก ครั้งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวน้องรีนัวจะได้รับ buff P นะครับจำนวน สิบหก turn แล้วก็ได้รับ buff A นะครับจำนวน ห้า turn นะครับ แล้วก็ทำการยกเลิก Special Buff นะครับ เดี๋ยวเรามาดู buff จากสกิล แอล ดี กันนะครับ ก็คือ buff P อันนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ buff P นะครับ มีผลให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ ค่า standard นะครับ ที่ได้ทุกคนนะครับ เพิ่มค่า Attack นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สอง เพิ่มค่า Attack สำหรับ Damage เวทมนต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ Brave Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ห้านะครับ Overflow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หก สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เจ็ดนะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอย่าง อย่างที่แปดนะครับ มีผลของ เอช พี Regen นะครับ ในส่วนของถ้าเราอยู่ในโหมดเวทนะครับ เราจะได้ค่า Brave Damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ค่า เอช พี Damage เพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในโหมดของ Angelo นะครับ เราจะได้ค่า Brave Damage นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สองนะครับ ค่า เอช พี Damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับโหมดเวทและโหมด Angelo นะครับ สำหรับสกิล เอฟ อาร์ นะครับ จะทำการลดเลือดทุกคนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่จำนวน ห้า ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ damage เนี่ยก็จะเป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวน้องรีนัวจะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน สาม turn พร้อมกับยกเลิก buff A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสกันดีกว่านะครับ สำหรับ ตัว เอฟ อาร์ Mode นะครับ จะมีความสามารถในการเพิ่มค่า เอช พี Damage ให้กับปาร์ตี้ฝั่งเราทุกคนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ เงื่อนไขแรกนะครับ เมื่อเราโจมตีเวทมนต์นะครับ จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงื่อนไขที่สองนะครับ เมื่อมี Special Buff บนหัวแล้วจบ turn นะครับ ก็จะได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเงื่อนไขที่สามนะครับ เมื่อตัวละครนะครับ เลือดไม่เต็มหลอดนะครับ จะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวน้องรีนัวนะครับ จะได้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงื่อนไขที่สามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เงื่อนไขของสกิล เอฟ อาร์ นะครับ สำหรับ buff สุดท้ายนะครับ ก็คือ buff บี ที นะครับ หรือว่า buff Burst นั่นเองนะครับ สำหรับ buff Burst นะครับ จะได้ อ่า จะมีผลให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ค่าต่างๆที่ได้นะครับ ค่าแรกนะครับ มีผลของ เอช พี Regen นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองนะครับ ลดค่า เอช พี Damage ที่ได้รับจาก monster นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สามนะครับ อัปเกรด command ตีเลือดเป็นเวอร์ชัน buff Burst นะครับ หก ครั้งนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่นะครับ มีผลของ Brave Regen นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ห้า เพิ่มค่า Attack นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หก เพิ่มค่า เอช พี Damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Burst ธรรมดา และเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ Burst ที่เจาะ สอง รูขึ้นไปนะครับ อย่างที่เจ็ดนะครับ เพิ่มค่า เอช พี Damage Limit นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่แปด อย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับอาวุธ Burst ธรรมดา และ อ่า ขอไปฮะ Brave Damage Limit เนี่ย สำหรับ อาวุธ Burst ที่เจาะ สอง รูขึ้นไปเท่านั้นครับ ต่อมาเรามาดู command ตีเลือดในเวอร์ชัน buff Burst นะครับ ก็คืออันติมาอันนี้นะครับ สำหรับโหมดแรกนะครับ ก็คือโหมดของ Angelo นะครับ ก็จะเป็นแค่อันติมาเฉยๆนะครับ สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชัน Angelo นะครับ จะทำการตี Brave หมู่จำนวนหนึ่งฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยเป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะเติมเกจ อี เอ็กซ์ ให้กับตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดูในเวอร์ชันของ Angel นะครับ แต่เราต้องกางปีกก่อนนะครับ ก็จะมีวงเล็บว่า Angel เหมือนเดิมนะครับ สำหรับ command ตีเลือดเวอร์ชัน Angel นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะทำการลดเลือดตัวเองก่อนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave จำนวนหนึ่งฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด เก้า ครั้งนะครับ หลังจากที่หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี Damage ที่ทำได้ในแต่ละชุดนะครับ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ จะทำการเติมเกจ อี เอ็กซ์ ให้ตัวเองนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของคอเงินและคอทองกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากคอเงินก่อนนะครับ สำหรับคอเงินนะครับ จะมี Special Effect หก turn นะครับ แล้วก็ผลเนี่ยให้กับตัวเองนะครับ อย่างแรกนะครับ มีผลของ Brave Regen นะฮะ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ มีผลของ เอช พี Regen นะครับ แล้วก็โจมตีแล้วเนี่ย ก็จะทำการเติมเลือดให้ด้วยนะฮะ สำหรับคอทองนะครับ จะมี Special Effect ทั้งหมด สาม turn นะครับ แล้วก็ผลเนี่ยให้กับคนเรียกเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack สำหรับ Damage เวทมนต์นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ เพิ่มค่า Brave Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สาม เพิ่มค่า เอช พี Damage สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่ เพิ่มค่า Overflow สิบเปอร์เซ็นต์ และอย่างสุดท้ายนะครับ สามารถเด้ง Brave เกิน Max Brave ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของคอเงินและคอทองของน้องรีนัวนะครับ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นน้องรีนัวเบื้องต้นนะครับ สำหรับวิธีการเล่นน้องรีนัวจริงๆก็ไม่ยากเลยนะครับ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าน้องรีนัวจะมีโหมด Angelo กับ Angel นะครับ แต่ส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะใช้โหมด อ่า Angel เนี่ยเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้น turn แรกเนี่ยเราก็กด skill อี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องกางปีกนะครับ หลังจากที่เรากางปีกไปแล้วนะครับ เราก็ทำการตี Brave กับตีเลือดนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการตี Brave เป้าเดี่ยว แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ย ให้น้องรีนัวมี Brave เต็มแบบนี้นะครับ ก็กด command ตี Brave อันนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะตีเลือดแล้วต้องการให้มี damage ออกข้าง ก็ให้กด command ตีเลือดอันนี้นะครับ แต่ว่า Brave ตั้งต้นตรงนี้ก็จะเหลือศูนย์แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีผลของ Brave Regen แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยไอตัว buff S อันนี้นะครับ ถ้ามันจะหมดนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนโหมดเป็นโหมด Angelo ก่อนนะครับ แล้วพอสกิล อี เอ็กซ์ เต็มเนี่ย เราถึงจะ กดสกิล อี เอ็กซ์ ในโหมด Angelo นะครับ buff S มันถึงจะมานะครับ ส่วนสกิล แอล ดี ก็เอาไว้ต่อระยะเวลา buff จากสกิล แอล ดี นะครับ ก็คือ buff P อันนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาเรามาดู command ตีเลือดดีกว่านะครับ ในเวอร์ชัน buff Burst เนี่ย สำหรับ command ตีเลือดในเวอร์ชัน buff Burst นะครับ เราก็จะใช้ในโหมดของ Angel อ่า Angel Wing เป็นหลักนะครับ ซึ่งโหมด Angel เนี่ยมันจะ ทำการตีเลือด มากกว่าโหมด Angelo นะครับ สองชุดนะครับ Angelo เจ็ด เจ็ด ครั้ง แต่ว่าโหมดอของ Angel Wing เนี่ย เก้า ครั้งนะครับ อ่า นี่นะฮะ เราก็จะใช้โหมดนี้เป็นหลักนะครับ ในการทำ damage รวมนะครับ สำหรับหลักๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรยากนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นสอนใช้ เอฟ อาร์ นะครับ สำหรับวิธีการเล่น เอฟ อาร์ ของ Rinoa นะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ อย่างแรกเลยเราก็เปิดสกิล เอฟ อาร์ ไปก่อนนะครับ พอเราเปิดสกิล เอฟ อาร์ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการปั๊มเกจด้วยการกดสกิลสองของตัว Rinoa เองนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการกดหนึ่งครั้งนะครับ ผมแนะนำให้เปิด burst ใหญ่เนี่ยตอนสัก เหลือหก turn นะฮะ เห็นไหมครับว่าพอเราเข้า burst ปุ๊บเราได้เปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ห้าร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้เราก็เล่นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดพออนาคตมี เอฟ อาร์ ในการอัพในส่วนของ Character Board เนี่ย เราก็จะเล่นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้ก็สำหรับผมนะครับ ผมจะเปิดหก turn แบบนี้ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าในใน Burst Mode เนี่ย ก็เราจะทำ เอช พี Damage จาก command ตีเลือดเวอร์ชัน buff Burst เนี่ยได้ค่อนข้างสูงนะครับ ดูได้จากคลิป คลิปโซโล่หอชั้น สิบเอ็ด ที่ผมอัพไปนะครับ สำหรับวิธีการเล่น เอฟ อาร์ ของ Rinoa ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตัว Rinoa เป็นคนเปิดเนี่ย ก็ต้องให้ตัว Rinoa เองเป็นคนเปิด burst ใหญ่นะครับ ถึงจะได้เปอร์เซ็นต์เยอะทุก turn นะครับ เพราะว่าการโจมตีของ Rinoa ทุก skill เนี่ยมันมีการลดเลือดตัวเองแบบนี้อยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะเราก็จะได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการกดหนึ่งครั้งแน่ๆนะฮะ นี่นะฮะแบบนี้เลยนะครับ จากที่ผมไปลอง test มาแล้วนะครับ ปั๊มเปอร์เซ็นต์ก่อนเข้า burst ใหญ่ที่ หก turn เนี่ย ผมทำ damage ได้สูงสุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะออกมาแล้วเปิด summon ก็เปิดที่ แปด turn นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ผมก็คิดว่า เพื่อนๆน่าจะไม่งงนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆงงก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวน้องรีนัวก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ